เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์หลังเตรียมเป็นสามีและคุณพ่อเต็มตัว เรียกได้ว่าหลังแต่งงานหวานสุดๆไปเลยละค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้ พีมนต์ญา และงานนี้ก็ต้องบอกค่ะว่าเวียร์และวิกกี้นั้นขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หลังประกาศตั้งท้องลูกคนแรก ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับค่ะ และก็ต้องบอกเลยว่าเวียร์และวิกกี้เป็นคู่เหมาะสมกันมากๆ เนื่องจากทั้งคู่มีวิธีการใช้ชีวิตที่คล้ายกันมากค่ะ และตอนนี้ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เวียร์แอคชั่น ออกมาให้เผยโมเมนต์เวียร์และวิกกี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยล่าสุดทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพร ห้าสิบหก ปีของช่อง เจ็ด เอช ดี รวมถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์หลังเตรียมเป็นสามีและพ่อเต็มตัวโดยทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าช่อง เจ็ด เอช ดี ก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบหก ดีใจที่มาเจอกันทุกๆคนในครอบครัวนะครับ เห็นทุกๆคนแล้วอยากกลับมาถ่ายละครเลย ช่วงเวลาที่ช่างมีความสุข ย้อนกลับไปเกือบ ยี่สิบ ปีและที่ผมได้รับโอกาสสวมบทบาทตัวละครมากมาย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสม บทบาทที่รอคอยในชีวิตจริง คุณสามี ป่าเวีย พ่อเวีย ก็มาถึงขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ